สวัสดีครับ สวัสดีชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกคนนะครับ วันนี้ก็เอ่อเป็นอีกวันหนึ่งที่จะพาไปเที่ยวนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ประเทศเวียดนามนะครับ
สุดท้ายจากสายการบินแอร์เอเชียในเที่ยว จี เอฟ บี สามห้าสาม
โดยวันนี้นะครับเราจะไปที่เมืองโฮจิมินห์นะครับ ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งนะครับที่น่าท่องเที่ยวในอาเซียนนะครับ ก็เป็นครั้งแรกเลยที่จะได้ไปเวียดนามนะครับ เดี๋ยวพาไปดู กันเลยดีกว่าว่าโฮจิมินห์มีอะไรน่าเที่ยวกันบ้างนะจ๊ะเดินทางโดยสายการบินแอร์เอเชียนะครับ แอร์เอเชีย เป็นแอร์เอเชีย ไม่ได้หาข้อมูลเลยก่อนมา คือทริปนี้เป็นทริปแบบว่ามาแบบฉุกละหุก โอ้ คนเยอะมาก ทำไมสนามบินคนแน่นขนาดนี้ล่ะ เรามารอแท็กซี่นะครับ เราเรียก Grab แท็กซี่มานะครับ อืม อากาศ อากาศไม่ร้อนนะ เย็นเย็นสบายสบายนะครับ เราอยู่หน้าโรงแรม Grand Hotel แล้วนะครับ นี่โรงแรมที่เราจะนอนนะ อยู่ใจกลางเมืองเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินนะครับ นี่ เช็คอิน อ่า ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่ห้องนะครับ โรงแรมจะเป็นสไตล์หินอ่อนแล้วก็วินเทจนะครับ คือลิฟต์แคบมากอ่ะ ลิฟต์แคบมาก อยู่ได้สามคน เอกลักษณ์ของเขาแหละ นี่ นี่เป็นลิฟต์ ลิฟต์ใส เป็นสไตล์วินเทจอ่ะ นี่เป็นสระว่ายน้ำนะครับ ชอบห้องน่ารักดี เราดูห้อง ห้องดีอ่ะ ชอบผ้าม่านอลังการอ่ะ น้องๆเวเนเชียนเลยนะเนี่ย ก็เป็นวิวแบบวิวเมืองนะ แต่แบบ โอเค นี่ ถ่ายทอดสดการเล่นคาสิโนขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ คือโฆษณาคาสิโนขนาดนี้เลยใช่ไหม เขาต้องการให้เราไปเล่น เพราะที่โรงแรมมีคาสิโนนะครับ ที่โรงแรมจะเป็นเป็นมีบ่อนคาสิโนนะครับ ไหนดูเตียงหน่อยสิ ขอ test เตียงสักหน่อย เตียง memory foam หรือเปล่าเนี่ย ไม่ขนาดนั้นเตียงแค่แบบว่าสปริงเฉยๆดี ถือว่าเป็นเตียงที่ดี อันนี้คือ ลิฟต์นะครับ เลิศมากอ่ะ อุตส่าห์เมาเขาเมื่อกี้ว่าเป็นลิฟต์แบบลิฟต์เล็ก แต่น่าจะเป็นลิฟต์แบบว่า เป็นเอกลักษณ์นะครับ อยู่กันเนี่ยสองคนก็เต็มแล้วชอบชอบแบบ ดูคลาสสิกอ่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรทานกัน แต่ยังไม่ชัวร์เลยว่าจะทานอะไร แต่อยากไปทานที่เขานั่งกันริมถนนเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าเขาทานอะไรกัน เขานั่งยองๆกันริมถนน ข้างหน้านี้เป็นห้างนะครับ Times Square Saigon นี่เป็นบรรยากาศถนนนะ เดินไปทางไหนครับ ฮะ อะไร เลอแกรน ลมดีอ่ะ ลมแบบ เหมือนเดินอยู่ชายทะเลเนาะ ทำไมลมเขาแรงได้ขนาดนี้ ตอนนี้เราอยู่หน้าตึกเอ่อ สกายเทคนะครับ ที่มันจะเป็นข้างบนนี้จะเป็นบาร์ชื่อดังนะครับ แล้วก็ตอนนี้ รถมอเตอร์ไซค์เขากำลังทำอะไรกันอยู่อ่ะ อ๋อไม่ไม่เขาจอดดูกีตาร์นึกว่าติดไฟแดงนะครับ ถนนที่นี่แบบ โดยเฉพาะเส้นเส้นที่โรงแรมผมอยู่อะนะครับ ถนนที่นี่จะคล้ายๆกับฝั่งฝั่งยุโรปเนาะพวกแบบฝรั่งเศสว่าเวียดนามเนี่ยเคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสใช่ไหม มีให้เรากดไหม มีให้กดนะ โอเค นี่นี่นี่ไฟเขียว แต่ทำไมเขาไม่หยุดให้เราเลยล่ะ นี่เขาแบบ street street song นะครับกำลังเล่น อ๋อ ตรงนี้เป็นลาน เป็นเหมือนเหมือนเหมือนแลนด์มาร์ค เป็นจุดนัดพบกันอะไรอย่างเงี้ย คนเยอะมากเลยอ่ะ เดินกันตอนกลางคืน เป็นเมืองหนึ่งที่สังเกตตั้งแต่หน้าแท็กซี่แล้วคือเป็นเมืองที่มีสีสันนะครับ ไม่แบบไม่ไม่ไม่นิ่งไม่ไม่น่าเบื่อนะครับ มีเป็นเมืองที่มีสีสันคล้ายๆกับกรุงเทพ แล้วก็มีร้านอาหารน่าทานแบบหลายร้านเลยอ่ะ แล้วเราก็จะได้ยินเพลงเวียดนามอยู่ตลอดเวลานะ วัยรุ่นเขาเดินมาเป็นกลุ่มเลยนะครับเนี่ย
ปี
ฮะ
ไม่รู้อะไร
What is this? กินไหม สักหนึ่งชิ้นไหม อ่า
How much? How much?
เอาสองอันเหรอ
อันเดียวพอแล้ว
one one อ่าจ่ายไปเถอะ
เอ่อ
อ๋อ โอเค
อะไรมันเย็น หรือร้อน
thank you ร้อน
เอาเหรอ ว่าเย็น
กินไหมหนึ่งไอตัวนี้มันเป็นเหมือนขนมโตเกียวร้อนๆนะครับ แต่ข้างในเป็นไส้มะพร้าว เดี๋ยวกินให้ดู หวานไม่มากแล้วก็ แล้วก็หอมมะพร้าวมากๆเลยเค็มๆเออตอนนี้เราอยู่ตรง <clears throat> หน้าโรงแรมเอ่อ Lex Hotel นะครับ โซนนี้เนี่ยจะมีช็อปซูเปอร์แบรนด์อยู่นะครับ ขายเยอะมากเลย พวก Burberry นะ มีอะไรอีก Chanel Chanel จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตรงโซนนี้วัยรุ่นเขามาถ่ายลงถ่ายรูปกันเยอะมากเลย สวยนะ ตึกข้างหลังเป็นแบบ เป็นตึกแบบว่าสไตล์ยุโรปนะครับ สวยมาก มาเจอแหล่งทานนะครับ ข้างโรงแรมนะ ไม่ใช่ข้างโรงแรมอยู่อีกตอกซอยหนึ่งของโรงแรม เขานั่งเก้าอี้แบบเก้าอี้เล็กๆกันนะครับ อ๋อเขาเขาพี่ออม เขาปูโต๊ะให้ใหม่ ถ้ามา ใช่ไหม เออเขาปูโต๊ะให้ใหม่ ถ้ามานะครับ แล้วก็นะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับ เอ่อ คล้ายๆกับชาบู แล้วก็มีเป็น เป็น เป็น เหมือนซุกี้อะครับ แล้วก็มีอาหารจานเดียว แต่ไม่รู้ว่าสั่งยังไง เดี๋ยวเราต้องลองดูนะครับ คนเยอะร้านนี้คนเยอะมาก อ่า มาแล้วออเดิร์ฟเป็นถั่ว ลิสง ดูอาหารนะครับ เมนูอาหาร หกหมื่น หกหมื่นสามหกสิบแปด
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง สามหกเลยล่ะ ก็หกก็ผักร้อยหนึ่งนี่ไง ก็หนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งบาทเท่ากับหกร้อย
อ๋อหนึ่งแสนเท่ากับ อ๋อเออหกร้อย หกร้อยบาท เอ้ย
ก็
หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท
นี่
ถูกนะ อาหารถูกมากเลยอ่ะ
เอาเร็ว
เอาหอยตลับ this
Okay. What is?
this one พี่เอามาอะไร
ๆนี่อะไรวะ
สเต๊ะ this what is this?
Uh, fish barbecue.
ฟิช
Long fish barbecue.
You have another barbecue?
Barbecue is shrimp, squid,
ไม่เอามี
frog,
กุ้งกุ้งกบอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ have have pork
pork.
have
Yes, barbecue pork.
barbecue pork เอาหมูไหม
Yes.
เดี๋ยวดูก่อนสั่งสั่งของตัวเองไปก่อนสั่งของตัวเองไปก่อน
Local beer have?
Local beer we have uh, Red Saigon and Saigon Special. Three three three.
ไซงอน
อะไร
Red Saigon.
เปอร์เซ็นต์เนี่ยเหรอ
Red ไซกอ
this one เหรอเอาประมาณอะไรเอา
Yes.
อ่า one เออ
small big small
Uh, it's a big bottle.
big big
อ่า two glass
Two glass.
one
One beer, one beer.
one
one beer two glass ลองชิมเบียร์ไส้งอนดูหน่อย
Or two beer.
เป็นไง รสชาติบอกรสชาติหน่อย
เปรี้ยวส้ม
เปรี้ยว ลองชิมดีนะเขามีถั่วให้เราชิมด้วยอ่ะ อร่อยออก เหมือนลีโอ นี่เบียร์ไส้งอน แล้วก็ อ๋ออันนี้เป็นเป็นเป็นแบบ เออมีขนมเส้นให้กินด้วย
อะไรอ่ะ
เหมือนเป็นเส้นขนมจีนไง แล้วก็มีผัก ผักนี่เขามีแบบว่า
มันเหมือนตูนเลยอ่ะ
เหมือนมีตูนใช่เขาเรียกตูน แล้วก็ แล้วก็ก้านก้านผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ หอยตลับมาแล้วนะครับเขามาอุ่นให้นะ แล้วก็อันนี้เป็น เดี๋ยวเราจะลองชิมหอยให้ดูนะครับ สดแล้วก็หวานมากเลยอ่ะ นี่ นี่ครับ อร่อย หอยตลับ เขาบอกว่าต้องกินกับน้ำจิ้ม ซึ่งน้ำจิ้มเขาอ่ะ เหมือนน้ำจิ้มปอเปี๊ยะ มันมันไม่แซ่บ แล้วแล้วตอนนี้ เอ่อ ชาบูของเราก็มาเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นน้ำแบบเผ็ดแซ่บมาก ดูหน้าพี่ออม ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหม เหมือนเป็นกลิ่นน้ำพริกเผาอะพี่ออมลองเอาเนื้อจุ่มดิ ลองเอาปลาหมึกจุ่ม
ชิมน้ำก่อน
นี่เป็นปลาหมึก จุ่ม
อืม
เป็นไง
หวานเจี๊ยบ
หรอไม่เผ็ดเหรอ
เผ็ดนี่ spicy แล้วนะ
คนคนที่นี่ชอบกินหวานนะ หอยอะอร่อยจริง นะ แล้วก็อาหารก็ไม่แพงนะ เท่าที่ดูราคานะครับ อาหารแบบ โอเคอะราคาแบบราคาดีอะเนาะพอๆบ้านเราอะ คนที่นี่ติดกินหวาน อร่อยอ่ะ เอาให้เขากินยังไงอ่ะ เอาใส่ไหม
ใส่ถ้วยเก่าๆ
ใส่ถ้วยเหรอ กินน้ำหอยกับ กับเส้นขนมจีน ได้อรรถรสของการกินอาหาร เส้นเขาอร่อยอ่ะ ต้องยอม เส้นมันหนึบอ่ะ มันเหนียวอ่ะ มันดี ตอนนี้สุกแล้วนะครับ โอ้โห ปลาหมึก นี่คือเขาบอกว่า <clears throat> very spicy ของเขาแล้วนะครับ แต่มันเหมือนแบบ น้ำแกงอ่อนๆหวานๆ เหมือนเวลากินแกงส้ม แกงส้มภาคกลางแบบหวานๆน้ำหวานๆนะ เออ ประมาณนั้นแหละ เหมือนแกงส้ม แกงส้มหวานๆ